กินไปนำเว้าไปนำ ข่าวดีพี่น้อง ต่อไปนี้ หลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบบเพิ่นเปลี่ยนแปลงใหม่ การสร้างรายได้จากเนื้อหาเนาะพี่น้องมาเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นอันนี้อย่างเดียวเลย คลิปเรียว คลิปสั้นจะบ่มีโฆษณาเข้ามา คลิปยาวสตรีมก็บ่มีโฆษณาค่ะพี่น้อง การสร้างรายได้จากคลิปเรียวคลิปยาวนะก็จะลดลง แต่ว่าเราบ่เราบ่ต้องไปกังวลบ่ต้องมันไม่ใช่ปัญหาเราก็เฮ็ดคือเก่าค่ะพี่น้อง ภาพนิ่งข้อความสตอรี่อิหยังเราเฮ็ดคือเก่าเอ่อคลิปสั้นคลิปยาวเราก็เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะค่ะเพราะเพิ่นจะเอารายได้เอามารวมกันเบิด การทำมันก็จะง่ายขึ้น การเมืองก็ลงได้ศาสนาก็ลงได้พี่น้องแต่กี้เพิ่นบ่ให้ลงเดะเออการเมืองศาสนาอิหยังซี้อืมอ่ะลงบ่ได้เดะค่ะอืมผู้ติดตามผู้ติดตามของเราห้าพันคนเด้อพี่น้องอืมเป็นกำหนดเป็นห้าพันคนเฮาก็เฮ็ดเอาค่ะเพิ่นก็ว่าเฮาจะได้กันทั่วหน้าล่ะพี่น้องอืมดีใจเนาะเฮ็ดเอาเนื้อหาของเฮาก็เฮ็ดให้มันดีๆเป็นทำคอนเทนต์ให้มันดีๆให้ให้มันผ่านผ่านสายตาจาก เอ ไอ เพิ่นตรวจสอบเพิ่นก็บ่ได้เข้มงวดคือเก่าเด้พี่น้องเพิ่นยืดหยุ่นให้เฮาง่ายเฮ็ดให้เฮาให้เฮาเฮ็ดง่ายขึ้นค่ะก็เรื่องเรื่องเพลงเรื่องอิหยังนี่คันมันคนบ่ทันได้ผ่านเราอย่าฟ้าวไปลงเด้อค่ะเพลงลิขสิทธิ์อิหยังน่ะคนผ่านแล้วขนาดคนผ่านแล้วเขาเจ้ายังบ่ลงเลยเพราะหยังเวลาแบ่งแบ่งเงินแบ่งรายได้เจ้าของลิขสิทธิ์เขาเจ้าได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เด้พี่น้องเฮาได้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กว่าเราจะได้เนาะพี่น้องหนึ่งร้อยบาทเขาไปแปดสิบเราได้ยี่สิบเที่ยเราสิได้เงินเงินร้อยหนึ่งมันบ่แม่นง่ายๆ <laughs> สังเกตเบิ่งเด้อเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ลงเพลงกันเด้พี่น้องสังเกตดูว่าเขาเขาทำช่องใหญ่ๆเขาไม่ลงเพลงกันหรอกค่ะมันมันส่วนแบ่งมันหลายค่ะโอเคขอแสดงความยินดีขอให้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ขอให้มีรายได้ปังๆได้เหรียญหลายๆเด้อไปเฮ็ดเอาไปสู่เอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะกินต่อก่อนบ๊ายบาย